หมายเลข 1คุณวิโรจน์
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> ล่าเริงมานี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งล่าเริง เป็นยังไง
ก็สบายๆวันนี้จะเห็นวิโรจน์แบบลุคใหม่ ที่ สบายๆครับ
<laughs> ผมรอดูว่าคุณจะใช้3 นาทีของคุณยังไง
กล้องผมสามารถมองได้ รอบตัว360องศาเลยใช่ไหม
คุณหันไปทางไหนนะ
ก็จะมีกล้องมองมาทางผม
ถูกต้องเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ค่าตัวพิธีกรน้อยมาก
ชีวิตนี้ผมเคยชินแล้วเพราะผมถูกตามโดยกอรมนไง
ฮะเพราะหมดไปกับ production เยี่ยมเลย เอาละห้องข้างๆกกตนะ
เหรอฮะแต่ผมชินกับกอรมน
โอเคเอาละ
อ่ะครับ
แปลว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วล่ะ
ครับ
3 นาทีนะครับเริ่มได้
ครับผมคิดว่าคนกรุงเทพคงมีความฝันอยู่ต่างๆมากมายนะครับหลายสิบปีที่ผ่านมากับผู้ว่ากทมคนก่อนๆหรือแม้แต่แคนดิเดตที่อยู่รอบกายผมตอนนี้ก็มีนโยบายอยู่เต็มไปหมดเลยทุกคนคงสงสัยครับว่าทำไมที่ผ่านมา นโยบายต่างๆมันเลยไม่เป็นจริงโครงการต่างๆมันไม่เกิดขึ้น พูดตรงๆครับ ก็เราไม่มีเงินนะฮะ พอเราไม่มีเงิน เราก็เลยทำโครงการต่างๆไม่ได้ครับ การอยู่แบบกระเบียดกระเสียนมันก็โอเคครับถ้าเงินมันไม่มีจริงๆแต่ปัญหารากของสังคมนี้ที่เราเจอก็คือเราพบคนตัวใหญ่เราพบผู้ประกอบการในทุนใหญ่ครับ ได้บริการแบบ VIP แต่หลบเลี่ยงการจ่ายหรือไม่ก็จ่ายถูก ภาษีที่ดินเราคงเห็นกันใช่ไหมครับว่า มีการหลบเลี่ยงปลูกกล้วยปลูกมะนาวแล้วก็ภาษีป้ายเป็นไปได้ยังไงอะ บิลบอร์ดเต็มไปหมดธุรกิจหมื่นล้านแต่เข้าระบบแค่ 30% เกิดอะไรขึ้นกับค่าขยะที่ร้านสะดวกซื้อที่รถกทมไปเก็บให้ทุกวันจ่ายแค่วันละ120จ่ายแล้ว หรือไม่ก็แค่200 บาทต่อเดือนวันละ4 บาทห้างใหญ่ยักษ์ จ่ายแค่ไม่กี่หมื่นบาทแต่รถกทมต้องเอารถขยะไปเก็บให้วันหนึ่ง 4-5 คัน ถ้าเราแก้ระเบียบตรงนี้ได้ ถ้าเราเปลี่ยนเกมตรงนี้ได้ เราจะมีงบประมาณมากพอและนี่คือเหตุผลครับที่ต้องเลือกผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์และเลือกสกจากพรรคก้าวไกล ผมไม่รู้ครับว่าสกกลุ่มอื่นจะกล้าแก้ระเบียบตรงนี้หรือเปล่า แต่พวกเราผมและสกก้าวไกลมาเพื่อเปลี่ยนเกมครับและถ้าเกิดเราเก็บงบประมาณจากคนตัวใหญ่ได้เราจะเอาเงินตรงนี้มาปรับปรุงอะไรได้เต็มไปหมดเลยเราสามารถอุดหนุนตั๋วรถเมล์ได้ครับเราสามารถฉีดวัคซีนปอดอักเสบให้กับผู้สูงอายุได้เราสามารถ เติมสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการได้เราสามารถลอกท่อทั่วเมืองลอกคลองทั่วกรุงก็ได้ด้วยงบประมาณ 2,000 ล้านและเรายังสามารถที่จะ เติมสวัสดิการอาหารกลางวันให้กับเด็กในโรงเรียนกทมซึ่งใช้งบประมาณ 1,000 ล้าน นี่คือสิ่งที่ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้เรายกระดับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานครได้ หลายคนบอกกับผมครับว่ากลัวมากเลยว่าไอ้วิโรจน์เนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนเกมเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ไม่ต้องกลัวครับเพราะผมและสกของพรรคก้าวไกลมาเพื่อเปลี่ยนเกมไม่ต้องกลัวและถ้าเกิดผมได้เข้าไป ผมเปลี่ยนมันแน่ๆ22 พฤษภาครับเลือกผู้ว่าหมายเลข 1เลือกสกจากพรรคก้าวไกลถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนคนในเกมเดิมเลือกคนอื่นครับแต่ถ้าเกิดต้องการคนที่เข้ามาเปลี่ยนเกมเพื่อทำให้ทุกๆคนดีขึ้นหมายเลข 1วิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ
อ้าวหมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์
อยากเปลี่ยนเกมไหมฮะ
<laughs> เอาละฮะต้องแล้วแต่คนกรุงเทพตัดสินนะฮะแม่ฟาดได้ฟาด โอเคของคุณพอใจใน3 นาทีของคุณนะครับ
มันก็เดี๋ยวเอาไว้รอบอื่นฮะเก็บของไว้ขั้นเนื้อขั้นตัว
ฮะ เก็บของไว้ก่อนโอเคใช่ครับคุณผู้ชมเพราะเรามีอีก2รอบนี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นและนี่คือหมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์